ครับสวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบางฮาพาบวกพารวยนะตัวเองจ๋าวันนี้จะพาไปบวกเกม Fortune โอ เอ็กซ์ นะครับผมหรือวัวแห่งโชคลาภนะครับเกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะสายโดดนะวันนี้เกมสายโดดนะครับผมไม่พูดมากทำเพลงนะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมมา ไปเลยแล้วกันนะครับผม bet ห้าบาทนะคนดูจ๋า bet ห้าบาทนะครับผมอ่ะ มาเปิดเทอร์โบเลยนะคนดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฉยเลยนะคนดูนะ bet ห้าบาทนะโดด bet ห้าบาทนะคนดูมา bet ห้าบาทมา ขอหน่อยละกันขอหน่อยละกัน โอ้โหทองเต็มหน้าเลยได้ไหมอะ เอออุ้ยซองแดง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 โอ้โหเข้าเฉยเลยฮะคนดู เออมาเฉยฮะ เออห้าร้อยบาทนะ bet ห้าบาทนะคนดูนะ โอเคนะได้อยู่นะได้อยู่นะ มาต่อกันที่ bet สิบบาทเลยนะคนดูนะ อุ้ยทองแดงปั๊บเข้าให้นะแตกนอก เออหนึ่งพันบาทนะไหลนอกนะไม่เข้าฟรีก็แตกนะเออเอาเข้าไปคนดูเออ ไหลก็ต่อโดดอีกไหมโดดอีกไหมโดดอีกไหมโดดฮะเอาเรียบร้อยนะคนดูนะโดดฮะ มา ซองแดงเข้าดีนะผมได้สองแดงสองรอบแล้วนะคนดูนะ เออเออโอเคอยู่แล้วโอเคอยู่นะวัวโดดนะไม่เกลือนะสำหรับวัวโดดนะเออบางไปเล่นเสือโดดนะเสือโดดไม่เข้าฟรีให้เลยนะให้แต่สีเขียวนะฮะคนดู สวยงามรอบนี้ปรับเขาให้นะหนึ่งพันบาทโอเค เออได้อยู่นะคนดู โดดไหมโดดไหม โอ้โหโดดดีจัดเลยโดดดีจัดเลยฮะคนดูวิ่ทอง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 มาไหมอือทอง อุ้ยซองแดงเข้ารัวเลยฮะคนดู ซองแดงเข้ารัวเลยฮะโอเคโอ้ย เรียบร้อยฮะเกมนี้มาไวไปไวนะคนดูนะเข้าดีจัดๆเลยนะเกมนี้นะ Fortune โอ เอ็กซ์ นะครับผมอุ้ยเข้าดีแบบนี้บางคนเนี่ยไปที่ bet ห้าสิบเลยนะครับผมขอโดดอีกสักรอบได้ไหมขอซองแดงอีกสักรอบได้ไหม เออโดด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 เอาเรียบร้อยฮะมาแล้วฮะ เรียบร้อยฮะเข้าแล้วฮะมารอบนี้แหละฮะคนดูรอบนี้แหละ ต้องเข้าแหละขอซองแดงก็ได้ขออะไรก็ได้ตอนเนี้ย bet ห้าสิบนะฮะเอากันแบบจุกๆเลยนะคนดูนะมาแล้วซองแดงมาแล้วซองแดงฮะคนดูเรียบร้อยโอเคเท่าไหร่ bet ห้าสิบ เท่าไหร่ห้าพันนะคนดูโอ้โห สุดจัดเลยฮะสำหรับเกมนี้นะคนดูนะไปลองเล่นไปตามเล่นกันดูนะครับผมเกมนี้อยู่ค่าย pg นะคนดูนะสายโดนนะมาไวไปไวนะคนดูนะน้องวัวจัดให้แล้วนะหรือพี่วัวของเราจัดให้แล้วนะ Fortune โอ เอ็กซ์ นะครับผมเออโอเคนะคลิปนี้จะมาไวหน่อยไปไวนะครับผมได้ทอดแล้วนะคนดูนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลองอย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะครับผมอ่ะกราบสวัสดีนะครับ